ฮัลโหลเพื่อน การบ้านนายเสร็จได้ยังเหรอ วันนี้เรามาเล่นเกมก่อนนะ วันนี้เราทำการบ้านให้เสร็จก่อนเพราะว่างานเยอะมาก อืม โอเคงั้นนายรีบทำนะ จะได้มาเล่นเกมด้วยกัน เราก็จะรีบทำให้เสร็จเหมือนกันนะ โอเค แค่นี้นะ
เฟิร์สทำอะไรอยู่อะลูกไปซักรองเท้าได้แล้วนะอาทิตย์นี้ยังไม่ได้ซักเลยลูก เดี๋ยวพอโรงเรียนเปิดแต่รองเท้ายังเหม็นอยู่อีกใส่ไปโรงเรียนได้ไงอ่ะเดี๋ยวไปซักเลยนะจะมืดจะค่ำแล้วลูกเดี๋ยวมันไม่แห้งเดี๋ยวได้ใส่ไปโรงเรียนได้ไงอ่ะไปซักเลยนะเดี๋ยวนะ
ครับ โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย พอมืดยุงก็เยอะ อุ้ยน่ารำคาญจริงๆเลย เอ๊ะทำไมรู้สึกขนลุกแปลกๆ เย็นวูบวาบเลย อืม นั่นมันพะพะผีหลอกวิ่งนักมาเลยรองเท้า เนี่ยครับเนี่ยครับผมโดนผีหลอกมาครับ
ผีอะไรผีที่ไหนอะลูก ที่นี่ไม่เคยมีผีนะลูกนะไม่เคยได้ยินว่ามีผีนะที่บ้านยายนะ
เมื่อกี้ผมนั่งผิวปากอยู่ดีๆผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับยาย พอผมหันไปดูเป็นเงาผู้ชายตัวสีดำครับ
อ้าวเฟิร์ส นี่แหละ ไม่ได้ลูกนะใครบอกให้ผิวปากตอนกลางคืนนะลูกเขาว่าเรียกผีให้มาที่บ้านเขาไม่มีใครทำหรอกลูกกลางค่ำกลางคืนก็ไม่ผิวปากแล้วในบ้านนะลูกเขาว่าเรียกผีมาคนโบราณก็ว่าไว้จะเป็นจริงด้วยแต่ความจริงแล้วนะลูกนะ คนโบราณก็ว่าผิวปากแล้วผีจะมาแต่ความจริงแล้วไม่ใช่กลางค่ำกลางคืนลูกคนอื่นก็จะนอนเราไปผิวปากอยู่ได้ไงอ่ะต้องรู้จักเกรงใจคนอื่นเขาแต่ก็มีบ้างนะลูกนะบางคนดวงไม่ดีเจอเลยจริงๆผิวปากแล้วเจอผีจริงๆด้วยมีเหมือนกัน
อ้าวแสดงว่าผมเป็นคนที่ดวงไม่ดีนะครับยาย งั้นพรุ่งนี้ยายพาผมไปทำบุญที่วัดหน่อยนะครับ
เออก็ดีเหมือนกันนะไปทำบุญเสียมั่งเป็นเด็กเป็นเล็กต้องรู้จักทำบุญเหมือนกันไม่ใช่แต่ผู้ใหญ่หรอกลูก ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายพาไปเดี๋ยวทำงานเสร็จเดี๋ยวยายพา
งั้นผมไปทำการบ้านต่อเลยนะครับยาย งั้นรองเท้าก็ซักพรุ่งนี้นะครับ ผมรีบอยู่